ละฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft เป็นอีกเช่นเพิ่มเติมคืออยู่กับโปรเจกต์ แกล้งน้องครั้งที่2นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ MC Master ในการโกงนะครับ
จริงๆโดนยัก
เดี๋ยวมาแป๊บ มากันต่อเลยนี่แน่
เออ
ไม่ได้แดก
นั่นนั่นได้ตอนนี้
การที่จะหยุด
เป็นยูต้องบีเอ็น
การที่จะแกล้งน้องได้ เอาครับ ผมจะทำให้น้องผมตาบอดไปสักพักนะครับ แล้วจะโจมตีแค่5 วิพอละ
จนถึงตอนนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก 7:30 ก็คือกรณีที่อุโมงค์พังถล่มลงมา 3 คน 2นักธรณีวิทยาแต่ยังไม่สามารถฟันธงสาเหตุได้อย่างแน่นอนนะ
ตบพี่ดิ ไม่งั้นพี่จะตบดิวคืน เดี๋ยวเห็นพี่ไหม
เป็นดัว
ครับแต่ พามาดูการคาดการณ์วิเคราะห์เบื้องต้นจากคนที่เกี่ยวข้อง
น้องผมตอนนี้มันกำลังมืดอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับ จากการรวบรวมข้อมูลของทีมงานเป็นวิศวกรของบริษัทอิตาเลียนไทย
ปั๊บ
น่าจำเตี้ยนแต่มืด
รวมทั้งทีมกู้ชีพนะครับเขาประเมินกันว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อุโมงค์ถล่มลงมาในพื้นที่ของอุโมงค์ส่งน้ำ
จำแจ้งเลย
ดิวไปตัดไม้เร็วไปตัดไม้ไปตัดไม้
จากแม่งัดไปแม่กวงเนี่ยนะครับ น่าจะเกิดมาจากว่าน้ำซึมและทำให้อ่อนตัวไม่สามารถจะพยุงหรือค้ำยันหินได้นะครับเรามาดูกันครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีใช้เทคโนโลยีกราฟิก immersive จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คืออุโมงค์ส่งน้ำครับเป็นจุดเกิดเหตุอุโมงค์ส่งน้ำโครงการแม่งัดแม่กวงนะครับอยู่ในพื้นที่บ้านป่าเหลาตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปจากปากอุโมงค์ประมาณสัก600 เมตรครับคราวนี้มาดูกันว่าชั้นหินชั้นดินข้างในเป็นยังไงนะครับถ้าหากว่าเราไปดูชั้นหินชั้นดินข้างในนั้นเราพบว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ต้องติดตามเนื่องจากว่า
ไปตัดต้นอื่นแล้วไปตัดต้นอื่นแล้วอ๋อเจ็บ
การไปตรวจสอบชั้นหินชั้นดินในอุโมงค์เนี่ยพบว่า
ไปตัดต้นอื่นแล้วเดี๋ยว
ผุครับ ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาและเป็นอุปสรรคในการขุดเจาะทำให้ล่าช้า
ไปตัดต้นไหนต้นอื่นไป บอกว่าไปตัดต้นไม้ต้นอื
และในช่วงที่เกิด่เหตุวันนี้นะครับก็คือกรณีที่นักธรณีวิทยา3
น เนี่ยตัดต้นนี้
คนเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่คือเข้าไปสำรวจเพื่อจะออกแบบระบบค้ำยันภายใน
แล้ว
พบว่าบนอุโมงค์นี้มีน้ำซึมออกมาจำนวนมาก เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าน้ำเนี่ยน่าจะไหลซึมมาตลอดทั้งคืนทำให้ดินนั้นอ่อนตัวไม่สามารถพยุงช่องหินขนาดใหญ่ได้ หินและดินจึงหล่นลงมาทับร่างของเจ้าหน้าที่ทั้งสองเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยว
โดยตามปกติการทำงานในอุโมงค์นะครับคุณผู้ชมเป็นข้อมูลให้ทราบกันไว้จะทำงานกันทั้งวันทั้งคืนก็คือตลอด 24 ชั่วโมงแต่เขาจะมีรอบเช้ารอบเย็น
อะไรตกลงมาเนี่ย
ทีมนักธรณีวิทยาเนี่ยจะเป็นชุดแรกในการเข้าไปสำรวจก่อนไปดูว่าข้างในเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ออกมาแล้วก็มาออกแบบได้ว่าระบบการขนส่งระบบน้ำข้างในควรจะเป็นอย่างไรพอออกมาแล้วก็จะมานั่งออกแบบส่งข้อมูลต่อคราวนี้คนงานชุดที่2จำนวนประมาณ15
ว้ายตาย เดี๋ยวพี่ไปเก็บของให้นะ
คนก็จะเข้าไปครับเพื่อไปทำการค้ำยันตามรูปแบบที่ออกแบบมาแล้ว
ไม่ เก็บ อ้าวไก่ฉันจะฆ่านายได้ของกินแล้วครับ
พอหมดหน้าที่ชุด2 ส่งไม้ต่อให้กับชุดที่3ก็จะเข้าไป ขุดเจาะและขนวัสดุออกมาตามระบบรางส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบรรดาก้อนหินขนาดใหญ่นะครับลำเลียงออกมา
เอาเดี๋ยวนี่ ไม้ของดิว
สำหรับอุโมงค์โครงการส่งน้ำแม่งัดแม่กวงครับแบ่งการทำงานเป็น2ระยะ ระยะแรกเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำเชื่อมต่อระหว่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัด
ผมก็จะแกล้งมันเยอะๆเลยครับ แค่ 15 วิพอปั๊บปั๊บปั๊บ
และอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวง ลักษณะของอุโมงค์ส่งน้ำมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
ปั๊บปั๊บ
4 เมตร 20 เซนติเมตร ความยาวประมาณ 23 กิโลเมตร
จิสโนไม่เอา
แต่ว่าณขณะนี้นะครับคุณผู้ชม
เอาก่อนนี้พอ
การขุดเจาะไปเนี่ยจากแม่กวงไปแม่งัดเนี่ยคืบหน้าไปได้เล็กน้อย
รับใช้ เดียวจงรับพลังนี้ไป
ในขณะที่จากฝั่งแม่งัดมาแม่กวงเองอาจจะยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เนื่องจากว่ายังติดเรื่องของพื้นที่เนี่ยอยู่ติดกับเขตอุทยานอยู่ในพื้นที่ป่าด้วยเดี๋ยวคงต้องรอข้อสรุปนั่นคือระยะแรกคราวนี้ไปดูกันต่อระยะที่ 2ระยะที่2คืออุโมงค์ส่งน้ำเชื่อมแม่แตงถึงแม่งัดจะส่งน้ำจากลำน้ำแม่แตงมายังอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัด
เอา หาย ช่างเถอะ ไปหามันก็ได้ ดิวพี่ไปหาดิวไม่ได้แต่พี่สามารถ คว้าไปหาดิวได้นะ หมูดิวจะ หมูดิวเห็นอะไรไหม หมูดิวกำลังโดนทำโทษอยู่
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 4 เมตรความยาวประมาณ
นุนดา
มึนไหมล่ะ
26 กิโลเมตรนะครับ
เจนนะ
ซึ่งก็รวมแล้วอุโมงค์นี้จะมีความยาวทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเกือบ50 กิโลเมตรด้วยกันในงบประมาณการก่อสร้างคือประมาณ
เป็นไงล่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาแกล้งมันกันบ้าง
15,000 ล้านบาท
เนี่ย
ครับ
นะครับและ
นะอย่า
ใช้เพื่อ
กำหนดการจะต้องสร้างให้
นั่งตื่นนะนั่นอยู่
โจมตี
แล้วเสร็จก็คือในปี
ตื่นรถได้อ่ะ
ไม่รู้สิ
2564 แต่อย่างที่บอกครับว่าณขณะนี้เองระยะที่1เนี่ยคืบหน้าไปเพียงแค่
อันนี้ได้ตื่นอ่ะ เดี๋ยวได้ตื่นยา
โอ้ไม่เอาไม่เอา
1% เท่านั้น
ดูเร็ว
เอาทั้งหมด
ของการดำเนินโครงการ
อ่ะ
อยากขึ้นเหรอเดี๋ยวพี่จะใช้น้ำยากระโดดให้นะ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนี่คือการวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้น และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม
โดดเลยดูนะครับ อยู่บนท้องฟ้าป้าวไปแล้ว
แล้วนี่แล้วเดี๋ยวเราไปตรงป่าที่ไปมันทำเล่น
ไป เป็นซูเปอร์แมนแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาตรงไหนครับ
เย้สวัสดี
ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ตาย
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวตื่น
เดี๋ยวผมจะแกล้งหมูแกล้งหมาไปก่อนนะครับรอมันก่อนรอมัน
เดี๋ยวนี่ว่าไม่จัดดูนะ นั่นที่จัดเอาจัดดูนะ นั่นที่จัดเอาจัดดู
เดี๋ยวหมูมันก็ไปเดี๋ยวมันก็จะ โดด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 ซ้ายโดดโดดโดดจุ้ม
เล่นกันได้เดี๋ยวดิ
ดูหมูนะครับ หมูจะหล่นลงมาหรือไม่เรามาดูกันครับหมูหล่นมา หมูก็ตายเลยครับโอ้โหหมูตลกมากเลยครับ ถ้างั้น
ยำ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 
เราก็มาหาอะไรใช้กับมันบ้างครับ
อย่าไปดิ มันปั้นใจนี้ยังไง
รักไม่ขอไม่ทันเป็นขั้นสูงกันละกันนะแน่จริงก็ตามมาให้ทันสิเจ้าหมูดิ
นั่นนั่นนั่นไปตามมาดันเนาะ
ตอนเราไปเจอการทดลองใหม่กันแล้วครับ
เดี๋ยววัน
เอาครับผมก็จะเอาเป็นเบดล็อกนะครับ
แดนเตอร์บ้านเอ็นมันได้มั้ยเนาะ
ทำมันนะ ใช่แล้ว
ตรงนี้เดินมันได้มั้ยเนาะ
ใช่แล้วตัก
เนี่ยดิวเตอร์นี่กันนี่แหละ อาจริงนะ
เดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้
นะ
พี่เป็นอะไรที่สนุกมากๆอุ๊ย
มันไม่จุดที่ได้
เดี๋ยวมันกำลังขุดอยู่ เดี๋ยวพี่หาอะไรเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไประเบิดแกะก่อน
แทนที่จะตื่น
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวพี่จะทำให้ดิวขึ้นได้นะ ต้ม เรียบร้อยนะฮะ
จับจนนะ
เดี๋ยว
จับ
โย สิพันละ เหลือหัวใจเดียวมูดิวตบพี่หน่อย เดี๋ยวตบพี่หน่อย ตบพี่หน่อย ตบดีพี่หน่อย ตีอีก ตีอีกโอ้โห ตาย
เดี๋ยวที่จะเอาดาบอ่ะ
ตายเลย
เดือดไม่ดาบดีอ่ะ
วิชานินจาหายตัว
เดี๋ยวมานี่เร็ว
มันไม่เห็นหงหรอกครับฟับ
เดี๋ยวมานี่เวิร์น
เดี๋ยวไม่มีวันเห็นพี่หรอกวิชานินจาหายตัว มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่
ถ้ามันหมัดตัวไปหามือดิว
มาแล้ วลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่ วิชานินจาตีแบบไม่รู้ไม่ชี้ ลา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 
ใจอยู่
ยืนจุดไฟรอบๆทำไม อ้าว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  จุดพี่หรอจุดพี่หรอ
โอ้ยฉันไม่หาย
อ้าอ้า ไฟดาวอันไฟแล้ว
หยุดใจกี่รอบเลย
ปอก
เอ็นดา เอ็นดาแม่ เอ็นดาเดี๋ยวดาบแล้ววับ
พี่
เอ็นดาดาเดียว
เนอะ อ้า มาเป็นอาหารว่างให้กับข้าซะ โอ้ตาย
ไหม
ฮิโร่
เนี่ยนี่มันกัน ฉันสวยจังเลยมันนี่เร็วแลน
ดิวออกเลยนะ เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้ว แล้วออกแล้วใช่ไหม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวเพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โฉมใหม่เครื่องดื่มเป๊ปซี่มี original ความแตกต่าง